I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
แอดมินไอซ์มาแล้วจ้า มาค่ะทุกคนตามเวลาเลยนะทุกคน ยี่สิบแปด มีนาคมตำลาวที่แอดมินบอกว่าเจอกันกับตำลาววันศุกร์นั่นเองนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม มีชุดตัวเลขมาฝากอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์ไกรสรและหลายๆอาจารย์นะคะทุกคนและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลหลุดนะคะทุกคนมาเข้า อี พี ที่สองของตำลาวนะทุกคนตำลาวงวดที่แล้ว อี พี ที่สองที่เป็นชุดของแอดหนุ่มสุพรรณแอดใต้ฟ้านะคะทุกคนเหล่านี้ไม่เข้าไปเข้าเลขของอาจารย์กฤษดานั่นเองที่แอดมินอ่านสำเนียงสปปลาวนะคะที่บอกว่าเน้นๆสองหกก็มาจริงๆสำหรับสองหกค่ะทุกคนอ่ะมาลุ้นการดู อี พี นี้กันก่อนนะคะเป็นคลิปสั้นนั่นเองค่ะทุกคนมาเริ่มกันจากอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลให้มาตำราวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะทุกคนจะมีเลข สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองเก้า นะคะชุดวินสี่ตัวจะมี สองหนึ่ง เจ็ดแปด นั่นเองตัวเน้นของอาจารย์ไพโรจน์ให้มานั่นก็คือเลข สองหนึ่ง นะสำหรับตำราวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคมอ่ะมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของอาจารย์ไพโรจน์จะมาไหมในวันนี้นะคะซึ่งงวดที่แล้วเลขของอาจารย์ไพโรจน์ไม่เข้านะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนอาจารย์ไกรสอนนั่นเองอาจารย์ไกรสอนให้มาตำราวันนี้นะคะ ยี่สิบห้า มีนาคมเด่นที่เลขแปดค่ะทุกคนจะมีเลข แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดเก้า ตัวเน้นสองตัวของอาจารย์ไกรสอนนั่นก็คือเลข แปดเจ็ด นั่นเองนะคะและสำหรับชุดสามตัวของอาจารย์ไกรสอนให้มาเช่นเดียวกันสามตัวอาจารย์ไกรสอนให้มาจะมีเลข แปดเก้าสอง กับเลข สามสองเจ็ด นั่นเองอีกครั้งนะคะทุกคนสามตัว แปดเก้าสอง และ สามสองเจ็ด เป็นชุดตัวเลขของอาจารย์ไกรสอนนั่นเองเอามาลุ้นการตำราวของอาจารย์ไกรสอนวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคมว่าจะเข้าไหมนะคะเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะทุกคนไปกันต่อกันเลยค่ะทุกคนกับชุดตัวเลขใบนี้เป็นใบที่สามใน อี พี นี้ลุงไก่ร่ำรวยนั่นเองค่ะให้มา ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะตำราววันนี้ชุดวินสี่ตัวของลุงไก่นั่นก็คือเลข ห้าสองหกแปด นะคะสองตัวจะมี แปดสอง แปดห้า แปดหก ค่ะทุกคนอีกครั้งนะคะ แปดสอง แปดห้า แปดหก มีเพียงสามหางเท่านั้นสำหรับตำราของลุงไก่ร่ำรวยอามาลุ้นกันชุดตัวเลขของลุงไก่จะมาไหมในวันนี้นะคะและจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างค่ะทุกคนฉายาบารมีปู่สุขนั่นเองนะคะตำราวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะสามตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข สองแปดห้า สองตัวนะคะจะมีเลข สองแปด ห้าสอง แล้วก็เลข แปดห้า สำหรับบารมีปู่สุขนั่นเองนะทุกคนอ่ะมาลุ้นกัน สองแปด ห้าสอง และ แปดห้า เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยตำราวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนแอสซันเดย์นั่นเองตำราวันนี้นะคะ ยี่สิบแปด มีนาคมเด่นที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งค่ะตัวเน้นของแอสซันเดย์ก็คือ ศูนย์ห้า และ ศูนย์เก้า ส่วนตัวรองจะมี หนึ่งสาม กับ หนึ่งเก้า ค่ะสามตัวแอสซันเดย์ก็ให้มาเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข เก้าหนึ่งสาม กับ ห้าศูนย์เก้า นะคะทุกคนอีกครั้งนะคะ เก้าหนึ่งสาม และ ห้าศูนย์เก้า ส่วนชุด สี่ ตัวนะแอสซันเดย์ก็ให้มาเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข ศู นย์ห้า ศูนย์เก้า นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันชุดตัวเลขของแอดซันเดย์ตำลาววันนี้จะมาไหมนะคะมาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดอันดาวารินกันบ้างนะคะทุกคนสำหรับชุดตัวเลขของแอดอันดาเขียนวันที่ผิดนะทุกคนตำลาวนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่มีวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะทุกคนยี่สิบแปดมีนาคมนะคะตำลาวของแอดอันดาเน้นๆที่เก้าสิบค่ะทุกคนตัวรองจะมีเก้าหนึ่ง เก้าแปด ศูนย์ห้าและศูนย์หกนะคะสามตัวแอดอันดาก็ให้มาเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลขศูนย์เก้าห้า หนึ่งเก้าแปดและเลขสองศูนย์หกนะคะชุดหมุนของเขาศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้านั่นเองเอามาลุ้นกันชุดตัวเลขของแอดอันดาจะเข้าไหมนะคะทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับตำราวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะทุกคนถ้ามีเวลานะคะถ้าว่างแอดมินก็จะมาลงอีก อี พี หนึ่งเป็นชุดตัวเลขของแอดหนุ่มสุพรรณแอดใต้ฟ้าแล้วก็อีกหลายๆใบนั่นเองถ้ามีเวลานะคะทุกคนแอดมินจะนำมาแบ่งปันค่ะถ้ามีเวลาลงปกติแอดมินก็จะทำชุดตัวเลขของงวดวันที่หนึ่งเมษายนด้วยนะคะแต่ว่าถ้าช่องหลักตัวเลขไม่ค่อยมีแอดมินก็จะมาลงคลิปยาวตรงช่องสองกับตำราวันนี้ค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยนะคะและฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับอาหารเสริมคอลลาเจนที่ไอซ์ขายอยู่ค่ะจะช่วยในเรื่องผิวขาวใสชะลอวัยต้านแก่ช่วยเรื่องผิวแล้วยังช่วยเรื่องเล็บผมแล้วก็กระดูกด้วยนะคะตอนนี้ก็จัดโปรอยู่ค่ะซื้อหนึ่งกล่องแถมฟรีสองกล่องนะคะได้ทั้งหมดสามกล่องคุ้มสุดๆจ้า